มิเชลในวัย 59 ปีนั่งเงียบๆอยู่ริมหน้าต่างในบ้านชานเมืองอันแสนสบายของเธอสายตาของเธอทอดมองออกไปยังสวนหลังบ้านที่ได้รับการดูแลอย่างดี แต่ในแววตานั้นกลับฉายแววความกังวลและความว้าวุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกสามีของเธอโรเบิร์ตวัย 62 ปีกำลังสาละวนอยู่กับการอ่านอะไรบางอย่างบนแท็บเล็ตด้วยท่าทางตื่นเต้น ซึ่งเป็นภาพที่เธอเห็นจนชินตาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่ที่เขาเกษียณตัวเองจากงานประจำที่บริษัทเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เขาทำมาทั้งชีวิตและขายบริษัทไปได้ในราคาที่น่าพอใจโรเบิร์ตเป็นผู้ชายที่มักจะกระตือรือร้นอยู่เสมอแต่เช้าวงนี้ดูเหมือนว่าเขาจะหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างเป็นพิเศษ และมันก็ทำให้มิเชลเริ่มรู้สึกหวั่นใจ ที่รักคุณดูอะไรอยู่น่าดูตั้งใจเชียว มิเชลเอ่ยถามขึ้นทำลายความเงียบพยายามแสร้งทำน้ำเสียงให้ดูปกติที่สุด โรเบิร์ตเงยหน้าขึ้นจากแท็บเล็ตรอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้า ผมกำลังอ่านบทความที่น่าสนใจมากเลยมิเชล เขาตอบพลางยื่นแท็บเล็ตมาให้เธอดู มันเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนคู่นอน มิเชลขมวดคิ้วรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างมาจุกอยู่ที่คอ แลกเปลี่ยนคู่นอน เธอทวนคำอย่างไม่เชื่อหู คุณพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ยโรเบิร์ต ฟังผมก่อนนะมิเชล โรเบิร์ตพยายามอธิบาย มันเป็นวิถีชีวิตรูปแบบหนึ่งนะ คนที่แต่งงานแล้ว หรือมีคู่แล้ว พวกเขาจะตกลงกันที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่น ที่ไม่ใช่คู่ของตัวเอง มิเชลรู้สึกชาว่าไปทั้งตัว นี่คุณกำลังจะบอกว่าคุณอยากจะนอนกับผู้หญิงคนอื่นงั้นเหรอ ไม่ใช่แค่นอนกับผู้หญิงคนอื่น โรเบิร์ตแย้ง แต่มันหมายถึงการเปิดใจกว้างยอมรับประสบการณ์ใหม่ๆ ร่วมกันมันอาจจะฟังดูแปลกแต่ผมคิดว่ามันอาจจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของเราให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นก็ได้นะ มิเชลส่ายหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ฉันไม่เข้าใจคุณเลยโรเบิร์ตเราแต่งงานกันมา 35 ปีแล้วนะ ฉันคิดว่าเรามีความสุขดีมาตลอด เธอพูดเสียงเครือน้ำตาเริ่มเอ่อคลอ คุณไม่พอใจอะไรในตัวฉันเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นเลยมิเชลคุณเป็นภรรยาที่ดีมาตลอด ผมรักคุณนะ โรเบิร์ตพยายามปลอบใจ แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆดูบ้าง ผมไม่ได้หมายความว่าผมจะเลิกรักคุณสักหน่อย แต่ฉันไม่ต้องการอะไรแบบนั้น มิเชลยืนกราน ฉันรับไม่ได้หรอกกับการที่ต้องเห็นคุณไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น คุณยังไม่ได้ลองเลยจะรู้ได้ยังไงว่าคุณไม่ชอบ โรเบิร์ตยังคงพยายามเกลี้ยกล่อม ผมแค่คิดว่าเราน่าจะลองเปิดใจดูบ้าง บางทีมันอาจจะทำให้ชีวิตคู่ของเรามีสีสันมากขึ้น ก็ได้นะ มิเชลรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงตรงหน้า เธอไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตแต่งงานที่ดูเหมือนจะมั่นคงมาตลอดหลายสิบปีของเธอจะมาถึงจุดเปลี่ยน ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปเธอรักโรเบิร์ตมากแต่เธอก็ไม่สามารถทนรับความคิดเรื่องการแลกเปลี่ยนคู่นอนอะไรนั่นได้เลย ให้ฉันคิดดูก่อนได้ไหม มิเชลพูดเสียงแผ่วเบา ฉันยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจอะไรตอนนี้ ได้สิที่รักผมเข้าใจ โรเบิร์ตตอบแม้ในน้ำเสียงของเขาจะแฝงไว้ด้วยความผิดหวัง ผมจะรอคุณนะ หลายวันผ่านไปมิเชลยังคงจมอยู่กับความคิดและความกังวลเธอพยายามนึกทบทวน ถึงชีวิตแต่งงานที่ผ่านมาของเธอกับโรเบิร์ตเธอจำได้ว่าพวกเขารักกันมากแค่ไหนในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ค่อยๆจืดจางลงความโรแมนติกที่เคยมีเริ่มหายไปกลายเป็นความคุ้นเคยที่แสนธรรมดา มิเชลเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองหรือว่าเธอจะเป็นฝ่ายผิดจริงๆที่ทำให้ชีวิตคู่ของพวกเขามาถึงจุดนี้เธอไม่เคยมีความต้องการทางเพศสูงเหมือนกับโรเบิร์ตเธอพอใจกับความรักและความอบอุ่นที่เขาให้แต่เธอไม่เคยรู้สึกกระตือรือร้นที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเขาบ่อยๆเธอคิดว่าแค่การได้อยู่ใกล้ชิดกันกอดกันพูดคุยกันก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่พอสำหรับโรเบิร์ต ในขณะที่มิเชลกำลังจมอยู่กับความคิดเธอก็เหลือบไปเห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เธอยืมมาจากร้านหนังสือประจำที่เธอชอบไปเป็นร้านหนังสือเล็กๆที่อบอุ่นและเงียบสงบเจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคนที่ใจดีและช่างพูดมิเชลชอบบรรยากาศของร้านหนังสือแห่งนี้และเธอมักจะใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ที่นี่เพื่ออ่านหนังสือและพูดคุยกับเจ้าของร้าน มิเชลหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอ่านมันเป็นนวนิยายคลาสสิกเกี่ยวกับความรักและการสูญเสียขณะที่อ่านมิเชลก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวละครในหนังสือกำลังพูดแทนความรู้สึกของเธอเธอรู้สึกเห็นอกเห็นใจตัวละครเหล่านั้นที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความผิดหวังในความรักและเธอก็อดคิดไม่ได้ว่าบางทีชีวิตของเธอก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากในหนังสือมากนัก โรเบิร์ตยังคงพยายามชักชวนมิเชลให้ลองเข้าร่วมกลุ่มแลกเปลี่ยนคู่นอนอยู่เรื่อยๆเขาพูดถึงเรื่องนี้แทบทุกวันจนมิเชลเริ่มรู้สึกอึดอัดและรำคาญเธอพยายามบ่ายเบี่ยงและหาข้ออ้างต่างๆนานาแต่โรเบิร์ตก็ยังไม่ละความพยายามเขาอ้างว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ชีวิตคู่ของพวกเขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งมิเชลที่รักฟังผมนะโรเบิร์ตพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนผมรู้ว่าคุณยังลังเล แต่ผมอยากให้คุณลองเปิดใจดูสักครั้งแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าคุณไม่ชอบเราก็จะไม่ทำอีกแต่ฉันมิเชลพยายามแย้งไม่มีแต่นะมิเชลโรเบิร์ตพูดต่อผมรู้ว่าคุณรักผมและผมก็รักคุณมากเช่นกันผมแค่อยากให้เรามีความสุขด้วยกันคุณลองคิดดูสินี่อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเราเองและทำให้ความสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คำพูดของโรเบิร์ตทำให้มิเชลเริ่มลังเลเธอไม่แน่ใจว่าเธอคิดอย่างไรกับเรื่องนี้กันแน่เธอรู้ว่าเธอไม่อยากเสียโรเบิร์ตไปแต่เธอก็ไม่สามารถจินตนาการถึงการที่ต้องแบ่งปันเขาให้กับผู้หญิงคนอื่นได้ผมสัญญาโรเบิร์ตพูดพลางกุมมือเธอไว้ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอเราจะทำสิ่งนี้ไปด้วยกันในที่สุดหลังจากที่ถูกโรเบิร์ตรบเร้าอยู่หลายสัปดาห์ มิเชลก็ตัดสินใจที่จะลองเข้าร่วมปาร์ตี้แลกเปลี่ยนคู่นอนดูสักครั้งเธอไม่รู้ว่าเธอคาดหวังอะไรแต่เธอก็หวังว่าอย่างน้อยมันจะทำให้โรเบิร์ตพอใจและทำให้เขากลับมาเป็นสามีคนเดิมที่เธอเคยรู้จัก ในคืนวันเสาร์หนึ่งโรเบิร์ตและมิเชลก็เดินทางไปยังบ้านหลังหนึ่งในย่านชานเมืองซึ่งเป็นสถานที่จัดปาร์ตี้แลกเปลี่ยนคู่นอนมิเชลรู้สึกประหม่าและกังวลเธอไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ทันทีที่พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านมิเชลก็รู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังก้าวเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งผู้คนมากมายกำลังดื่มกิน เต้นรำและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานหลายคนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่วาบหวิวและบรรยากาศในบ้านก็อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของแซ็ก มิเชลรู้สึกอึดอัดและไม่เป็นตัวของตัวเองเธอพยายามเกาะติดโรเบิร์ตอยู่ตลอดเวลาแต่เขาก็ดูเหมือนจะตื่นเต้นและกระตือรือร้นที่จะได้พบปะผู้คนใหม่ๆ เขาแนะนำเธอให้รู้จักกับคู่รักหลายคู่และพยายามชวนเธอพูดคุยกับพวกเขาในขณะที่มิเชลกำลังยืนอยู่คนเดียวโรเบิร์ตก็เดินไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มุมห้องเธอเป็นผู้หญิงที่สวยและมีเสน่ห์เธอสวมชุดเดรสสีแดงที่รัดรูปเผยให้เห็นรูปร่างที่เย้ายวนของเธอมิเชลมองดูทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติและเธอก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก ทันใดนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหามิเชลเขาแนะนำตัวเองว่าชื่อมาร์คเขาเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างสูงโปร่งท่าทางสุภาพเขาชวนมิเชลคุยและเธอก็พบว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่าสนใจคุณดูไม่ค่อยเหมือนคนอื่นๆที่นี่เลยนะมาร์คพูดกับมิเชลฉันก็ไม่ได้อยากมาที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วมิเชลตอบตามตรงแล้วอะไรทำให้คุณมาที่นี่ล่ะมาร์คถาม มิเชลถอนหายใจสามีของฉันเขาอยากให้ฉันลองอะไรใหม่ๆดูบ้างมาร์คพยักหน้าอย่างเข้าใจ ผมก็เคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคุณมาก่อนเขาพูดภรรยาของผม เธออยากให้ผมลองเปิดใจดูบ้าง แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันมิเชลรู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินมาร์คพูดแบบนั้น เธอคิดว่าทุกคนที่นี่ต้องเต็มใจและกระตือรือร้นที่จะมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนคู่นอนเสียอีก แล้วคุณทำยังไงมิเชลถามผมก็ลองดูมาร์คตอบแต่ผมก็พบว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการจริงๆมิเชลรู้สึกโล่งใจที่ได้ยินแบบนั้นเธอคิดว่าอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในความรู้สึกนี้ผมคิดว่าคุณควรทำในสิ่งที่คุณรู้สึกสบายใจเท่านั้นมาร์คพูดต่ออย่าทำอะไรเพียงเพราะคนอื่นต้องการให้คุณทำคำพูดของมาร์คทำให้มิเชลรู้สึกดีขึ้นเธอรู้สึกขอบคุณที่เขาเข้าใจความรู้สึกของเธอ และเธอก็รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยก็มีคนที่ไม่คิดว่าเธอเป็นคนแปลกประหลาด ในขณะเดียวกันโรเบิร์ตก็กำลังสนุกสนานกับเจนนิเฟอร์ผู้หญิงที่เขาคุยด้วยก่อนหน้านี้ทั้งสองคนดูเข้ากันได้ดีมากพวกเขาหัวเราะพูดคุยและเต้นรำด้วยกันตลอดทั้งคืนมิเชลมองดูทั้งสองคนด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเธอรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นโรเบิร์ตมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่นแต่เธอก็รู้สึกสับสนและไม่แน่ใจในตัวเอง เธอเริ่มสงสัยว่าบางทีเธออาจจะคิดผิดมาตลอดบางทีการแลกเปลี่ยนคู่นอนอาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอย่างที่เธอคิด มิเชลใช้เวลาส่วนใหญ่ในงานปาร์ตี้พูดคุยกับมาร์คพวกเขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับชีวิตคู่ความรักและความสัมพันธ์มาร์คทำให้มิเชลรู้สึกสบายใจและเป็นตัวของตัวเองเขารับฟังเธออย่างตั้งใจและให้คำแนะนำที่ดีมิเชลพบว่าเธอสามารถพูดคุยกับมาร์คได้ทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องที่เธอไม่กล้าพูดกับโรเบิร์ตเธอรู้สึกขอบคุณมาร์คที่ทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่าและเป็นที่ต้องการอีกครั้งในขณะเดียวกันโรเบิร์ตก็เริ่มสนิทสนมกับเจนนิเฟอร์มากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาย้ายไปนั่งที่โซฟาและเริ่มพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดมิเชลมองดูทั้งสองคนด้วยความรู้สึกที่ปวดร้าวเธอไม่เคยคิดเลยว่าโรเบิร์ตจะสนใจผู้หญิงคนอื่นนอกจากเธอ เธอรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของเธอกับโรเบิร์ตกำลังจะจบสิ้นลง คุณโอเคไหม มาร์คถามมิเชลเมื่อเห็นสีหน้าไม่สู้ดีของเธอ ฉันไม่รู้ มิเชลตอบเสียงสั่น ฉันไม่คิดว่าฉันจะทนเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นได้ มาร์คโอบไหล่มิเชลเบาๆ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณ เขาพูด มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะต้องเห็นคนที่เรารักไปมีความสุขกับคนอื่น มิเชลน้ำตาไหลออกมาเธอรู้สึกขอบคุณมาร์คที่อยู่เคียงข้างเธอในยามที่เธออ่อนแอที่สุด บางทีฉันควรจะกลับบ้าน มิเชลพูด ผมจะไปส่งคุณ มาร์คอาสา มิเชลลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่แล้วเธอก็ตอบตกลงเธอไม่ต้องการอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว เธอต้องการกลับไปอยู่ในที่ที่เธอรู้สึกปลอดภัย มาร์คพามิเชลออกมาจากบ้านและขับรถพาเธอกลับไปส่งที่บ้านตลอดทางมิเชลเอาแต่นั่งเงียบเธอไม่รู้จะพูดยังไง เธอรู้สึกขอบคุณมาร์คที่ช่วยเหลือเธอแต่เธอก็รู้สึกผิดที่ทิ้งโรเบิร์ตไว้ที่งานปาร์ตี้ เมื่อมาถึงบ้านมิเชลก็เอ่ยขอบคุณมาร์ค ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกอย่าง ไม่เป็นไรครับ มาร์คตอบ ผมยินดี มิเชลลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจถาม คุณจะบอกเรื่องนี้กับโรเบิร์ตไหม มาร์คส่ายหน้า ไม่หรอกครับ เขาตอบ นี่เป็นเรื่องระหว่างคุณกับเขาผมไม่เกี่ยว มิเชลรู้สึกโล่งใจที่ได้ยินแบบนั้น เธอยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโรเบิร์ตในตอนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ มาร์คพูด ราตรีสวัสดิ์ค่ะ มิเชลตอบ มาร์คขับรถออกไปมิเชลยืนมองจนรถลับตาไปแล้ว เธอถอนหายใจยาวก่อนจะเดินเข้าบ้านไป โรเบิร์ตกลับมาถึงบ้านในอีก1 ชั่วโมงต่อมาเขาดูมีความสุขและอารมณ์ดีมาก ที่รักคุณกลับมาแล้ว โรเบิร์ตพูดพลางเดินเข้ามาหามิเชล ผมกำลังจะกลับพอดี มิเชลไม่อยากคุยกับเขาในตอนนี้เธอรู้สึกเหนื่อยและสับสนเกินกว่าจะพูดอะไร ฉันขอตัวไปนอนก่อนนะ มิเชลพูด อ้าวทำไมล่ะ โรเบิร์ตถามด้วยความแปลกใจ ไหนคุณบอกว่าจะลองเปิดใจดูไง ฉันลองแล้ว มิเชลตอบเสียงเรียบ และฉันก็พบว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ โรเบิร์ตหน้าเสียไปเล็กน้อย หมายความว่ายังไง หมายความว่าฉันไม่ต้องการแลกเปลี่ยนคู่นอนอะไรทั้งนั้น มิเชลพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ ฉันต้องการชีวิตคู่แบบเดิมของเราคืนมา โรเบิร์ตถอนหายใจ แต่ผมคิดว่า ฉันไม่สนแล้วว่าคุณจะคิดยังไง มิเชลพูดแทรกขึ้น ฉันต้องการให้คุณเลิกยุ่งกับเรื่องพวกนี้สักที โรเบิร์ตเงียบไปเขาไม่คิดว่ามิเชลจะต่อต้านการแลกเปลี่ยนคู่นอนรุนแรงขนาดนี้ก็ได้ โรเบิร์ตพูดในที่สุด ผมจะเลิกยุ่งกับเรื่องพวกนี้ก็ได้ถ้าคุณต้องการ มิเชลรู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูกเธอขอบคุณโรเบิร์ตและเดินขึ้นห้องนอนไปในคืนนั้นมิเชลนอนไม่ค่อยหลับเธอยังคงคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในงานปาร์ตี้เธอรู้สึกสับสนและไม่แน่ใจว่าเธอได้ตัดสินใจถูกหรือไม่เธอรู้ว่าเธอรักโรเบิร์ตแต่เธอก็ไม่สามารถทนกับการแลกเปลี่ยนคู่นอนได้เธอไม่รู้ว่าอนาคตของเธอกับโรเบิร์ตจะเป็นอย่างไรต่อไป วันรุ่งขึ้นโรเบิร์ตพยายามทำตัวให้เป็นปกติเขากลับมาเป็นสามีที่น่ารัก และเอาใจใส่ เหมือนเดิมมิเชลรู้สึกขอบคุณที่เขาพยายามปรับตัวแต่เธอก็ยังคงรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอไม่สามารถลืมภาพของโรเบิร์ตกับเจนนิเฟอร์ได้มันยังคงตามหลอกหลอนเธออยู่ตลอดเวลา มิเชลพยายามที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่เธอก็พบว่ามันยากกว่าที่คิดความไว้ใจระหว่างเธอกับโรเบิร์ตได้ถูกทำลายลงแล้ว เธอไม่สามารถมองเขาได้เหมือนเดิมอีกต่อไป หลายสัปดาห์ผ่านไปความสัมพันธ์ของมิเชลกับโรเบิร์ตก็ยิ่งแย่ลงพวกเขาทะเลาะกันบ่อยขึ้น และต่างฝ่ายต่างก็เก็บตัวเงียบมิเชลรู้สึกโดดเดี่ยว และอ้างว้างเธอไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ในที่สุดมิเชลก็ตัดสินใจว่าเธอไม่สามารถทนอยู่กับโรเบิร์ตได้อีกต่อไปแล้ว เธอต้องการหย่าเธอรู้ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเธอ แต่เธอก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ถูกต้องสำหรับเธอ การตัดสินใจขอหย่าของมิเชลไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนอมันเป็นผลพวงมาจากความอึดอัดสับสน และความเจ็บปวดที่สะสมมานานหลายสัปดาห์เธอพยายามอย่างที่สุดแล้ว ที่จะประสานรอยร้าวในความสัมพันธ์แต่ทุกอย่างกลับยิ่งแย่ลงช่องว่างระหว่างเธอกับโรเบิร์ตดูเหมือนจะกว้างขึ้นเรื่อยๆจนยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม วันหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงมิเชลก็ตัดสินใจพูดความในใจออกมา โรเบิร์ตฉันคิดว่าเราต้องหย่ากัน มิเชลพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่แฝงไว้ด้วยความเศร้า โรเบิร์ตชะงักไปชั่วขณะเขาดูตกใจ และไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน คุณพูดว่าอะไรนะ โรเบิร์ตถาม ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วโรเบิร์ต มิเชลพูดทั้งน้ำตา ฉันรู้สึกเหมือนเราสองคนอยู่กันคนละโลก ฉันไม่สามารถเป็นในสิ่งที่คุณต้องการได้และคุณก็ไม่สามารถเป็นในสิ่งที่ฉันต้องการได้เช่นกัน โรเบิร์ตพยายามจับมือมิเชลแต่เธอกลับชักมือหนี ได้โปรดมิเชลอย่าทำแบบนี้ โรเบิร์ตอ้อนวอน เราผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งมากมายเราจะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งก็ได้ผมสัญญาผมจะมันสายไปแล้วโรเบิร์ต มิเชลตัดบท ฉันตัดสินใจแล้ว และฉันจะไม่เปลี่ยนใจ โรเบิร์ตทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้อย่างหมดแรงเขารู้ดีว่ามิเชลเป็นคนเด็ดเดี่ยว และเมื่อเธอตัดสินใจอะไรแล้วเธอก็จะไม่เปลี่ยนใจ แล้วลูกๆล่ะ โรเบิร์ตถามเสียงสั่น ฉันจะอธิบายให้พวกเขาฟังเอง มิเชลตอบ พวกเขาโตแล้วพวกเขาต้องเข้าใจ ผมไม่รู้จะพูดยังไง โรเบิร์ตพูด ผมไม่อยากเสียคุณไป ฉันก็ไม่อยากเสียคุณไปเหมือนกันโรเบิร์ต มิเชลพูด แต่เราสองคนต่างก็ไม่มีความสุข และมันคงจะดีกว่าถ้าเราต่างคนต่างแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง โรเบิร์ตไม่พูดอะไรอีก เขาเอาแต่ก้มหน้านิ่งน้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆ มิเชลรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากที่เห็นโรเบิร์ตเป็นแบบนี้แต่เธอก็รู้ว่าเธอได้ตัดสินใจถูกต้องแล้ว เธอไม่สามารถฝืนใจตัวเองให้ทนอยู่กับสิ่งที่เธอไม่ต้องการได้อีกต่อไป หลังจากวันนั้นมิเชลกับโรเบิร์ตก็เริ่มแยกกันอยู่ พวกเขาตกลงกันว่าจะขายบ้านและแบ่งทรัพย์สินกันอย่างยุติธรรมมิเชลย้ายออกไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งหนึ่ง ส่วนโรเบิร์ตก็ยังคงอยู่ที่บ้านหลังเดิม การหย่าร้างเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับทั้งมิเชลและโรเบิร์ตพวกเขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดความโกรธและความเสียใจ แต่ถึงกระนั้นทั้งสองคนก็พยายามที่จะจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างดีที่สุด มิเชลใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือ และทำงานอดิเรกที่เธอชอบ เธอพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ และค้นหาความสุขในแบบของตัวเอง เธอยังคงติดต่อกับมาร์คอยู่บ้าง พวกเขาโทรศัพท์คุยกันและนัดเจอกันครั้งคราวมาร์คเป็นเพื่อนที่ดีและคอยให้กำลังใจมิเชลและอยู่เสมอ โรเบิร์ตเองก็พยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ เช่นกันเขาเข้าร่วมกลุ่มบำบัด และพยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเอง เขารู้ว่าเขาได้ทำผิดพลาดไปมาก และเขาก็เสียใจกับการกระทำของตัวเองหลายเดือนผ่านไปมิเชล และโรเบิร์ตก็เริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ได้พวกเขายังคงติดต่อกันอยู่บ้างแต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพวกเขากลายเป็นเพียงคนรู้จักที่เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกัน มิเชลไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจหย่าของเธอเธอรู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่มันก็เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับเธอ เธอได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากการฝืนใจตัวเองให้ทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ แต่มันมาจากการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองและกล้าที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างแท้จริง แม้ว่าเรื่องราวของมิเชลกับโรเบิร์ตจะจบลงด้วยการหย่าร้างแต่มันก็เป็นบทเรียนชีวิตที่สำคัญสำหรับทั้งสองคน มันสอนให้พวกเขารู้ว่าความรักเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตคู่ประสบความสำเร็จ มันต้องอาศัยความเข้าใจความซื่อสัตย์และความเคารพในความต้องการของกันและกันด้วย ชีวิตของมิเชลหลังจากหย่าร้างไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเธอต้องเผชิญกับความเหงาความอ้างว้างและความไม่แน่นอนในอนาคตแต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังคงมีความหวังและกำลังใจเธอเชื่อว่าเธอจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสและมีความสุขยิ่งกว่าเดิม ในที่สุดมิเชลก็ค้นพบความสุขที่แท้จริงเธอได้เรียนรู้ที่จะรักและยอมรับตัวเอง เธอได้ค้นพบคุณค่าในตัวเองและเธอก็ได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องพึ่งพาใครเรื่องราวของมิเชลเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกคนว่าชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องอาศัยความพยายามความอดทนและความเข้าใจอย่างมากและบางครั้งการแยกทางกันก็อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย หลายปีผ่านไปมิเชลยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบในอพาร์ตเมนต์ของเธอ เธอทำงานเป็นบรรณารักษ์ที่ห้องสมุดใกล้บ้านซึ่งเป็นงานที่เธอรักและมีความสุขเธอยังคงติดต่อกับมาร์คอยู่บ้างพวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิทกันและมักจะนัดไปทานข้าวหรือดูหนังด้วยกันเป็นประจำแม้ว่ามิเชลจะไม่ได้แต่งงานใหม่แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยวเธอมีเพื่อนๆที่ดีมีงานที่เธอรักและมีชีวิตที่สงบสุข เธอได้เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเองและพึ่งพาตัวเองได้วันหนึ่งมิเชลได้รับโทรศัพท์จากลูกสาวของเธอแจ้งข่าวว่าโรเบิร์ตป่วยหนักเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน มิเชลรู้สึกตกใจและเสียใจกับข่าวที่ได้รับแม้ว่าเธอจะหย่ากับโรเบิร์ตแล้วแต่เธอก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาพวกเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันมานานหลายสิบปีและโรเบิร์ตก็เป็นพ่อของลูกๆเธอ มิเชลตัดสินใจไปเยี่ยมโรเบิร์ตที่โรงพยาบาลเธอพบว่าเขานอนอยู่บนเตียงร่างกายซูบผอมและอ่อนแรงใบหน้าของเขาซีดเซียวและเต็มไปด้วยริ้วรอยมิเชลโรเบิร์ตเรียกชื่อเธอเสียงแผ่วเบาเมื่อเห็นเธอเดินเข้ามาในห้องโรเบิร์ตมิเชลพูดพลางเดินเข้าไปจับมือเขาไว้ฉันได้ยินข่าวแล้วฉันเสียใจจริงๆไม่เป็นไรมิเชลโรเบิร์ตพูดมันเป็นชะตากรรมของฉัน มิเชลนั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียงเธอมองดูโรเบิร์ตด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเธอรู้สึกเสียใจสงสารและเห็นใจเขาฉันอยากขอโทษโรเบิร์ตพูดเสียงแหบแห้งสำหรับทุกอย่างที่ฉันเคยทำผิดพลาดไปฉันยกโทษให้คุณโรเบิร์ตมิเชลตอบฉันไม่ได้โกรธคุณแล้วขอบคุณมิเชลโรเบิร์ตพูดขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ทั้งสองคนพูดคุยกันถึงเรื่องราวในอดีตพวกเขาหัวเราะและร้องไห้ด้วยกัน มิเชลรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังได้พูดคุยกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน ฉันมีความสุขนะมิเชล โรเบิร์ตพูด ที่ได้เจอคุณอีกครั้งก่อนที่ฉันจะจากไป ฉันก็เหมือนกันโรเบิร์ต มิเชลตอบ โรเบิร์ตค่อยๆหลับตาลงลมหายใจของเขาเริ่มแผ่วเบาลงเรื่อยๆ มิเชลจับมือเขาไว้แน่นเธอรู้ว่าเวลาของเขากำลังจะหมดลงแล้ว ลาก่อนมิเชล โรเบิร์ตพูดเป็นคำสุดท้าย ลาก่อนโรเบิร์ต มิเชลพูดทั้งน้ำตา โรเบิร์ตจากไปอย่างสงบมิเชลนั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียงของเขาเธอรู้สึกสูญเสียและเสียใจอย่างมาก แต่เธอก็รู้สึกขอบคุณ ที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาและให้อภัยกันก่อนที่เขาจะจากไป หลังจากงานศพของโรเบิร์ตมิเชลก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเธอยังคงคิดถึงโรเบิร์ตอยู่เสมอแต่เธอก็รู้ว่าเขาได้จากไปอย่างสงบแล้ว ชีวิตของมิเชลหลังจากสูญเสียโรเบิร์ตไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมากนักเธอยังคงทำงานที่ห้องสมุดใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุขกับเพื่อนๆและครอบครัวของเธอมาร์กยังคงเป็นเพื่อนสนิทของมิเชลเขาคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอและให้กำลังใจเธอในยามที่เธอเศร้าหรือท้อแท้ หลายปีต่อมามาร์กตัดสินใจย้ายไปอยู่ต่างประเทศมิเชลรู้สึกเสียใจที่ต้องจากลามาร์กแต่เธอก็เข้าใจและเคารพการตัดสินใจของเขา ฉันจะคิดถึงคุณมากมาร์กมิเชลพูดกับมาร์กในวันสุดท้ายที่พวกเขาได้เจอกันฉันก็จะคิดถึงคุณเช่นกันมิเชลมาร์กตอบคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีทั้งสองคนกอดกันเป็นเวลานานก่อนที่จะแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง มิเชลใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเธออย่างสงบและเรียบง่ายเธอไม่เคยแต่งงานใหม่แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยวเธอมีชีวิตที่เติมเต็มและมีความสุข ในบั้นปลายชีวิตมิเชลได้เขียนบันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของเธอเธอเขียนถึงความรักความสุขความเศร้าการหย่าร้างและการสูญเสีย เธอหวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นบทเรียนให้กับผู้อื่น มิเชลจากไปอย่างสงบในวัย 80 ปีเธอทิ้งบันทึก และเรื่องราวชีวิตของเธอไว้ให้กับลูกหลานเรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายมันสอนให้ผู้คนรู้ว่าชีวิตนั้นสั้นนักจงใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองและกล้าที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างแท้จริงบันทึกของมิเชลถูกตีพิมพ์และกลายเป็นหนังสือขายดีเรื่องราวชีวิตของเธอสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายโดยเฉพาะผู้หญิงที่กำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตคู่หนังสือของเธอช่วยให้ผู้หญิงหลายคนกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองและเลือกเส้นทางที่ตัวเองต้องการ เจนนิเฟอร์หลังจากที่ได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของโรเบิร์ตเธอก็ได้ติดต่อมาหามิเชลทั้งสองได้มีโอกาสพูดคุยกันและปรับความเข้าใจกันเจนนิเฟอร์เล่าว่าเธอรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและเธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนมากมายจากเหตุการณ์ครั้งนั้นฉันขอโทษจริงๆมิเชลเจนนิเฟอร์พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจสำหรับทุกอย่างที่ฉันเคยทำ ฉันรู้ว่าฉันทำให้คุณเจ็บปวดมาก ฉันให้อภัยคุณเจนนิเฟอร์มิเชลตอบฉันไม่โกรธคุณแล้วทุกคนต่างก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นขอบคุณมิเชลเจนนิเฟอร์พูดคุณเป็นคนดีจริงๆทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกันต่างคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจกันเจนนิเฟอร์ได้เลิกใช้ชีวิตแบบเดิมๆและหันมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เธอกลายเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้หญิงที่ประสบปัญหาชีวิตคู่ มิเชลยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข เธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงจากการช่วยเหลือผู้อื่น เธอเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนผู้หญิงที่ผ่านการหย่าร้าง และแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตของเธอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อื่น ฉันเคยคิดว่าการหย่าร้างเป็นจุดจบของชีวิต มิเชลพูดกับผู้หญิงในกลุ่ม แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันเป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่ ฉันได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและพึ่งพาตัวเอง ฉันได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง และฉันก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์นี้ให้กับทุกคน คำพูดของมิเชลสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายคน พวกเธอรู้สึกมีกำลังใจและมีความหวังมากขึ้น มิเชลได้กลายเป็นแบบอย่างให้กับผู้หญิงหลายคนแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงสามารถมีชีวิตที่เข้มแข็งและเป็นอิสระได้ แม้ว่าจะผ่านการหย่าร้างมาแล้วก็ตาม หลายปีผ่านไปเรื่องราวของมิเชลยังคงได้รับการกล่าวขาน ผู้คนต่างชื่นชมในความกล้าหาญความเข้มแข็งและจิตใจที่ดีงามของเธอ เธอได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ในชีวิต และเริ่มต้นใหม่ได้อย่างมีความสุข แม้ว่ามิเชลจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่เรื่องราวชีวิตของเธอยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าชีวิตนั้นเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง จงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ จงซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง และจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะชีวิตนั้นสั้นนัก ในที่สุดแล้วมิเชลก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่หญิงชราธรรมดาคนหนึ่ง แต่เธอกลายเป็นตำนานเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นสัญลักษณ์ของความหวังเธอได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหนเราทุกคนก็สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และค้นพบความสุขที่แท้จริง ได้เพียงแค่เรามีความกล้าหาญความเข้มแข็ง และศรัทธาในตัวเอง เรื่องราวของมิเชลจะยังคงได้รับการบอกเล่าต่อๆกันไปอีกหลายชั่วอายุคนมันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกคนว่าจงอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงจงกล้าที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการและจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะชีวิตนั้นมีค่าเกินกว่าจะเสียไปกับความทุกข์ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของมิเชลหญิงชราผู้ที่ผ่านทั้งความสุขความเศร้าความรักการหย่าร้างและการสูญเสีย แต่สุดท้ายเธอก็สามารถค้นพบความสุขที่แท้จริงได้และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายเรื่องราวของเธอจะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไปตอนพิเศษมาร์คหลายปีหลังจากที่มิเชลจากไปมาร์คยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอเขาจำได้ถึงครั้งแรกที่เขาได้พบกับเธอในงานปาร์ตี้แลกเปลี่ยนคู่นอน เธอช่างดูแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆที่นั่นเธอทั้งสวยสง่างามและฉลาด แต่แววตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความกังวลมาร์ครู้สึกเห็นอกเห็นใจมิเชลตั้งแต่แรกพบเขาเข้าใจความรู้สึกของเธอดีเพราะเขาก็เคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเธอมาก่อนเขาเคยแต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของพวกเขาก็จืดจางลงภรรยาของเขาต้องการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ แต่เขากลับไม่ต้องการสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องหย่าร้างกัน มาร์คไม่ได้ตั้งใจจะมีความสัมพันธ์กับมิเชลเขาเพียงแค่อยากเป็นเพื่อนกับเธอและคอยช่วยเหลือเธอแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มตกหลุมรักเธอเขาชื่นชมในความเข้มแข็งความซื่อสัตย์และจิตใจที่ดีงามของเธอ แต่มาร์ครู้ดีว่ามิเชลยังคงรักโรเบิร์ตอยู่เธอไม่เคยลืมเขาและเธอก็ไม่เคยคิดที่จะแต่งงานใหม่ ดังนั้นมาร์คจึงเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้เป็นความลับเขาไม่ต้องการทำลายมิตรภาพระหว่างเขากับมิเชล หลังจากที่มิเชลเสียชีวิตมาร์ครู้สึกเสียใจอย่างมากเขารู้สึกเหมือนกับว่าได้สูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปเขาคิดถึงเธออยู่เสมอและเขาก็รู้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมเธอหลายปีต่อมามาร์คได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นคนดีอ่อนโยนและเข้าใจเขามาร์ครู้สึกดีกับเธอและเขาก็คิดว่าเขาอาจจะเริ่มต้นใหม่กับเธอได้แต่ถึงกระนั้นมาร์คก็ยังคงคิดถึงมิเชลอยู่เสมอ เขารู้ว่าเขาจะไม่มีวันรักใครได้เท่ากับที่เขารักมิเชลแต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องก้าวต่อไปเขาต้องปล่อยวางอดีต และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่สุดมาร์คก็ตัดสินใจแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่เขาเริ่มต้นครอบครัวใหม่และเขาก็มีความสุขกับชีวิตของเขา แต่มาร์คก็ไม่เคยลืมมิเชลเธอยังคงอยู่ในความทรงจำของเขาเสมอเธอเป็นเหมือนรักแรก และรักแท้ของเขาเป็นผู้หญิงที่เขาจะไม่มีวันลืม วันหนึ่งขณะที่มาร์คกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะเขาก็เหลือบไปเห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนม้านั่งหญิงวัชราคนนั้นมีใบหน้าที่คล้ายกับมิเชลมากๆเดินเข้าไปใกล้ๆและเขาก็จำได้ว่าหญิงชราคนนั้นคือเจนนิเฟอร์เจนนิเฟอร์มาร์คเรียกหญิงชราหันมามองและเธอก็จำมาร์คได้เช่นกันมาร์คเจนนิเฟอร์เรียก ทั้งสองคนทักทายกันและพูดคุยกันถึงเรื่องราวในอดีต เจนนิเฟอร์เล่าว่าเธอรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับโรเบิร์ตและเธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนมากมายจากเหตุการณ์ครั้งนั้นฉันไม่เคยลืมมิเชลเลยเจนนิเฟอร์พูดเธอเป็นคนดีจริงๆใช่มาร์คเห็นด้วยเธอเป็นผู้หญิงที่วิเศษมากทั้งสองคนนั่งคุยกันอยู่สักพักก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ขณะที่มาร์คเดินจากไปเขาก็อดคิดไม่ได้ว่าบางทีมิเชลอาจจะกำลังมองดูเขาอยู่จากที่ไหนสักแห่ง และเธอก็คงจะมีความสุขที่เห็นเขามีความสุขมาร์คยิ้มเขารู้ว่ามิเชลจะอยู่ในใจเขาตลอดไปและเขาก็รู้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมเธอตอนพิเศษโรเบิร์ตใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอยู่ในความทรงจำเกี่ยวกับมิเชลเขานึกถึงช่วงเวลาแห่งความสุขเสียงหัวเราะและน้ำตาที่พวกเขาเคยมีร่วมกันเขารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการกระทำที่ทำให้มิเชลต้องเจ็บปวดเขาอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขทุกอย่าง ในห้วงความคิดคำนึงโรเบิร์ตได้เห็นภาพมิเชลในวัยสาวรอยยิ้มที่สดใสดวงตาที่เปล่งประกาย และความรักที่เธอมีให้กับเขาเขาจำได้ถึงวันแรกที่พวกเขาพบกันความตื่นเต้นในวันแต่งงานและความสุขที่ได้มีลูกๆด้วยกัน โรเบิร์ตยังคงรักมิเชลเสมอแม้ว่าพวกเขาจะหย่าร้างกันไปแล้วเขารู้ว่าเขาได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่และเขาก็ไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตโรเบิร์ตได้ขอให้ลูกๆของเขาติดต่อมิเชลเขาอยากจะขอโทษเธอสำหรับทุกอย่างและบอกเธอว่าเขารักเธอมากแค่ไหนเมื่อมิเชลมาถึงโรงพยาบาลโรเบิร์ตก็รู้สึกดีใจมากเขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้านได้พบกับคนที่เขารักที่สุดมิเชลผมขอโทษโรเบิร์ตพูดด้วยเสียงที่แหบแห้งฉันยกโทษให้คุณโรเบิร์ตมิเชลพูด ผมรักคุณมิเชล โรเบิร์ตพูด ฉันก็รักคุณโรเบิร์ต มิเชลพูด โรเบิร์ตจากไปอย่างสงบ โดยมีมิเชลอยู่เคียงข้างเขารู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสขอโทษเธอและบอกรักเธอก่อนที่เขาจะจากไป ในวาระสุดท้ายโรเบิร์ตได้พบกับสันติสุขเขาได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด และมันจะคงอยู่ตลอดไป แม้ว่าโรเบิร์ตจะจากไปแล้ว แต่ความรักที่เขามีต่อมิเชลยังคงอยู่ มันจะอยู่ในความทรงจำของลูกๆ และหลานๆ และมันจะถูกเล่าขานต่อไปอีกหลายชั่วอายุคน เรื่องราวของโรเบิร์ตเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกคนว่าจงรัก และทนุถนอมคนที่คุณรัก เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าคุณจะมีเวลาอยู่กับพวกเขาอีกนานแค่ไหน